สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 นะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกติให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับ จดเอาไปเลยนะครับจดเอาทุกตัวนะ ฮานอยปกติออก 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่ง ของทุกวันทุกวัน 6 พฤษภาคม 2566 นะครับเด่น 3 4 5 เน้นที่ 4 กับ 5 เน้นที่ 5 นะครับ 58 59 50 51 52 ไปกลับด้วยนะครับ 58 85 59 95 50 05 51 15 52 25 นะครับ 68 69 60 61 62 นะครับ 68 86 69 96 60 06 61 16 62 26 นะครับ ถ้าเป็น 3 ก็ น่าจะเป็น 38 39 30 นะครับประมาณนี้นะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันอย่างนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆๆนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรีดกันนะครับเย็นนี้นะ6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับครับโชคดีโชคดีครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ